อานิสงส์หมายถึงผลบุญหรือคุณประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการทำความดีหรือการปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนาการทำบุญการรักษาศีลการเจริญสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมอื่นๆล้วนมีอานิสงส์ที่เป็นผลดีต่อจิตใจและชีวิตทั้งในปัจจุบันและอนาคต ประเภทของอานิสงส์ หนึ่ง อานิสงส์ของการให้ทาน การให้ทานเป็นการแสดงความกรุณาและเมตตาต่อผู้อื่นซึ่งส่งผลให้มีความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต การบริจาคสิ่งของหรือเงินทองเพื่อช่วยเหลือผู้ขาดแคลนช่วยสร้างสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สอง อานิสงส์ของการรักษาศีล การรักษาศีลช่วยให้จิตใจบริสุทธิ์และสงบส่งผลให้มีความสุขและความสงบในจิตใจ การปฏิบัติตามศีลธรรมช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมและครอบครัว สาม อานิสงส์ของการเจริญสมาธิ การเจริญสมาธิช่วยเสริมสร้างสมาธิและสติส่งผลให้มีจิตใจที่เข้มแข็งและมีความสงบ สมาธิยังช่วยเพิ่มความสามารถในการรับมือกับความเครียดและปัญหาต่างๆในชีวิต สี่ อานิสงส์ของการเจริญเมตตา การเจริญเมตตาช่วยเสริมสร้างความรักและความกรุณาต่อผู้อื่นส่งผลให้มีความสุขและความสงบในจิตใจ เมตตายังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง การปฏิบัติธรรมเพื่ออานิสงส์ การปฏิบัติธรรมเพื่ออานิสงส์สามารถทำได้ในชีวิตประจำวันดังนี้ หนึ่ง การทำบุญให้ทานหรือบริจาคสิ่งของที่มีประโยชน์ต่อผู้อื่น สอง การรักษาศีล ปฏิบัติตามศีลห้าหรือศีลแปดเพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์ สาม การเจริญสมาธิ นั่งสมาธิหรือปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อเสริมสร้างสมาธิและสติ สี่ การเจริญเมตตา แผ่เมตตาให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ตัวอย่างของบุญที่ได้อานิสงส์แรงได้แก่ การทำบุญบริจาคโลงศพ การทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือหรือสัตว์ใหญ่ การปรนนิบัติพระในบ้านหรือบุพการี การบริจาคร่างกาย การให้ธรรมะเป็นทานเช่นพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นทาน การบวชเป็นพระ สรุป อานิสงส์เป็นผลบุญและคุณประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการทำความดีการรักษาศีลการเจริญสมาธิและการปฏิบัติธรรมอื่นๆการปฏิบัติตามหลักธรรมเหล่านี้ช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุขและความสงบทั้งในปัจจุบันและอนาคต